เขิน <laughs> สวัสดีพี่ชนิตาค่ะสวัสดีคุณคีสวัสดีคุณรัตนาสวัสดีคุณอรุณจ้าพี่จ๋าสวัสดีคุณพัชราพรจ้าพี่จ๋าพี่สวัสดีพี่ธนิดาจ้านะคะ นะคนสวยดังมากๆใช่ที่รัก กลัวมากคนสวยอะ อย่างที่บอกค่ะอาจารย์ขายของดีทุกอย่างไม่ผิดหวังอรอสั่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะอาจารย์เคต้องคัดเลือกก่อนนะคะต้องผ่านอาจารย์เคก่อนอ่ะ เลขนอนมานะ <laughs> นอนมาเดี๋ยวบอกวันที่สิบสี่ค่ะอ่ะเลขเลขเด่นก่อน เลขที่เจอในสูตรเยอะที่สุดนะคะมีเลขอะไรบ้าง เลขแรกค่ะที่รัก มีเลข หกค่ะ เจอในสูตรเยอะหน่อยนะมีเลขหก ระวังกระดกเป็นเก้าด้วยนะระวังกระดกเป็นเก้าด้วยนะคะ วันงวดนี้เจอเลขหกระวังกระดกเป็นเก้าเลขที่สองที่เจอเยอะมากที่สุดนะทันไหมเอ่ยอาจารย์อารมณ์ดีขอบพระคุณพี่อำไพจ้ะพี่จ๋าสวัสดีเจ๊เจี๊ยบจ้า สวัสดีคุณประภาวดีจ้ะพี่จ๋าสวัสดีคุณสุ สุ สุชาดาหรือเปล่าคะ สวัสดีคุณมิสต้อยจ้ะพี่จ๋าสวัสดีคุณเกดจ้าสวัสดีคุณนานาสวัสดีคุณติ๊กสวัสดีคุณหญิงลันลาจ้าสวัสดีพี่ ละมุนจ้ะนะคะสวัสดีคุณ สมบัติจ้ะสวัสดีคุณอัมพรจ้ะ ที่นิ่งไปเนี่ยทุกคนหน่อยอาจารย์นั่งช้าหรือเปล่าไม่ใช่นะห่วง <laughs> อะหยอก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 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปล่อย ซี เอฟ สินค้าที่แถมเลขธูปเป็นแบบนี้ให้แต่ว่าไม่ได้ว่าหยุด ซี เอฟ นะหมายถึงว่าวันที่จะแจกเลขธูปให้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายใครอยากได้อะไรนะคะให้พิมพ์รหัสได้เลยเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นให้นะคะอ่ะ เลขที่ เจอมากที่สุดในสูตรของงวดนี้คือหกค่ะระวังกระดกเป็นเก้าเลขที่สองที่เจอบ่อยค่ะ ทันไหมจ๊ะ เลขที่สองที่เจอบ่อยคือ จริงๆมันมีหนึ่งกับสามอะที่เจอบ่อยๆอะแต่อาจารย์เคชอบสามอะนะคะสาม สาม นะมีหนึ่งด้วยแต่ว่าอาจารย์เคจับชนมาแค่เลขเดียวอาจารย์เคเลยไม่ได้ไม่ได้เน้นให้พี่ๆนะคะนะ สามสาม อ่าสามทันไหมจ๊ะพี่จ๊ะทันไหมจ๊ะพี่จ๋า เด่นเขียนให้หน่อยค่ะเด่นเลขเน้นน่ะนะคะที่เจอบ่อยนะคะหกกับสามที่เจอบ่อยนะที่รักนะคะแล้วก็ระวังหกกระดกเป็นเก้าก็ที่รักขานะวันนี้อาจารย์สวยมาก <laughs> พี่จ๋าขอบพระคุณคุณเอ๋มากๆค่ะนะคะแสดงว่าผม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 ตรงก็ดี นึกไม่ออกแล้วนะคะตั้งแต่ ตัดก่อนน้องท้องน้องชัชชาตินะคะอาจารย์เนาะที่ผมตรงกันนะคะนานมากแล้วนะคะ อ่ะ ทันไหมจ๊ะพี่จ๋าทันไหมเอ่ย นะคะพี่จีราพี่จีราทักในข้อความแชทให้อาจารย์เข้หน่อยค่ะติดน้ำปลาร้าไหมคะพี่จีราขาถ้าน้ำปลาร้าเนี่ยมาคืนนี้พรุ่งนี้นะคะลงเสร็จแพ็คได้เลยค่ะพี่จ๋าตอนเย็นก็ได้ส่งเลยนะคะพี่จ๋านะคะอ่ะมาจ้ะ เน้นหกกับสามเน้นหกกับสามแต่หกระวังกระดกเป็นเก้าน่ารักมากแฟนเพจพิมพ์ให้ด้วยขอบพระคุณมากค่ะที่รักค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าพิมพ์ตัวเลขอะไรเยอะแยะมากมายไม่ใช่อะไรนะ เฟซถูกเพจอะถูกปิดกั้นตลอดเลยให้ฟรีก็ยังถูกปิดกั้นอยู่นะที่รักนะคะนะ อันนี้เด่นอันนี้เด่น เด่นที่เจอเนี่ยเจ็ดถึงเก้าสูตรที่ตัวเองเจอเยอะมากที่สุดหมายถึงว่าเขาอยู่อันเนี้ยนับตามตามหางที่เจอนะคะที่ว่านับตามจำนวนแล้วที่เจอเยอะสุดนะคะสุดปังเลยนะคะที่รักขานะคะทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมทันไหม อาจารย์รุ่นนี้อาจารย์มีทั้งหมดเท่าไหร่อะคะหนูอยากปล่อยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ
ได้
หนูอยากปล่อยเป็นรุ่นพิเศษแต่ว่า
รุ่นนี้รุ่นนี้ก่อนหน้านี้อาจารย์อาจารย์เทศแถมเงินมันถุง
รุ่นนี้ยังไม่ได้ปล่อยค่ะอาจารย์ แต่ว่าหนูอยากแถมเหมือนกันแต่หนูหาสตังค์ไม่เจอ
อ๋อที่มีเก้าเหรอ
ใช่ใช่
มีไหมมีแค่ไม่ถึง
มีเท่าไหร่อ้าวหนูหาสตังค์เจอแล้วหนูอยากแถม เดี๋ยวอาจารย์แค่จะปล่อยรุ่นที่ไม่เคยปล่อยมาก่อนเลยเป็นนพเก้าพญานาครุ่นที่ทำพิธีมาหลายครั้งและหลายรอบมากๆและหลายวาระมากๆแล้วแต่ว่าไม่เคยปล่อยวันนี้ใครที่ไม่ทันแถมเงินขวัญถุงแบงค์ยี่สิบครั้งที่แล้วอาจารย์เข้จะแถมให้ค่ะนะคะอาจารย์เข้จะแถมแบงค์ยี่สิบที่เป็นเงินขวัญถุงเป็นแบงค์ยี่สิบแทนนะคะแถมเหมือนกันแต่หนูหาสตังค์ไม่เจอ
อ๋อที่มีเก้าเหรอ
ใช่ใช่
มีไหมมีแค่ไม่ถึง
มีเท่าไหร่อ้าวหนูหาสตังค์เจอแล้วหนูอยากแถม เดี๋ยวอาจารย์เข้จะปล่อยรุ่นที่ไม่เคยปล่อยมาก่อนเลยเป็นนพเก้าพญานาครุ่นที่ทำพิธีมาหลายครั้งและหลายรอบมากๆและหลายวาระมากๆแล้วแต่ว่าไม่เคยปล่อยวันนี้ใครที่ไม่ทันแถมเงินขวัญถุงแบงค์ยี่สิบครั้งที่แล้วอาจารย์เข้จะแถมให้ค่ะนะคะอาจารย์เข้จะแถมแบงค์ยี่สิบที่เป็นเงินขวัญถุงเป็นแบงค์ยี่สิบแทนนะคะอาจารย์เข้ไม่ไม่ได้ถ่ายเอกสารนะที่รักนะคะแหวนเสือสวยมากขอบพระคุณมากค่ะที่รักค่ะนะคะอ่ะ ต่อไปจ้ะ เลขสามกับเลขหกเนี่ยมันจะไปตรงกับชุดสองตัวอาจารย์ชัดขึ้นชุดสองตัวให้อาจารย์เข้หน่อยค่ะ ชุดสองตัวจะไปอยู่ชุดที่ ที่อาจารย์เข้ชอบคือชุดที่สามชุดที่หนึ่งและชุดที่สี่ค่ะนะคะชุดที่หนึ่งและชุดที่สี่จะไปตรงกับสามห้าสี่แปดห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกนะและไปตรงชุดที่สี่ก็คือหกสาม นะคะเก้าสามนะระวังอ่าหกสามเนี่ยระวังกระดกเป็นเก้าสามนะหกสามหกเจ็ดหนึ่งแปดเน้นหกสามแล้วก็หกเจ็ดค่ะนะฮะ ทันไหมจ๊ะพี่จ๋านะอยากได้ได้สักครู่หนึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะ หูจริงๆตั้งใจจะอาจารย์ชัดตั้งใจจะมาปล่อยแล้วราคาสูงเลยใช่ไหม
ที่จริงของเขาต่ำสุดคือห้าเก้าเก้าอาจารย์
ต่ำสุดคือห้าเก้าเก้าวันนี้หนูให้แฟนเพจสามเก้าเก้าได้ไหม แต่ให้รอบเดียว
ให้แล้วปิดปิดปิดรหัส
ให้แล้วปิดรหัสได้ได้สวัสดีพี่สุดสวัสดิ์จ้ะพี่จ๋านะคะสวัสดีคุณสุนันทาจ้ะพี่จ๋านะคะ อ่ามา แหวนใบมะกอกติดน้ำปลาร้าไหมจ๊ะถ้าไม่ติดน้ำปลาร้านะคะกำลังทยอยส่งให้อยู่นะที่รักนะคะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยจ้ะพี่จ๋า
เลขขึ้นนามไม่ได้นะคะ
จ๋าเลขขึ้นมาไม่ได้ชุดที่หนึ่งก็คือสามห้าสี่แปดห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกและชุดที่สี่ค่ะที่อาจารย์เคเน้นส่วนตัวนะเน้นให้แฟนเพจเพราะว่าบางคนบอกงบน้อยเลือกเฉพาะตัวสีแดงชุดที่หนึ่งก็คือแถวที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สี่คือแถวสุดท้ายนะคะแต่ถ้าถามแฟนแฟนเพจถามเจ้าของเพจเจ้าของเพจซื้อทุกหางนะคะซื้อทุกหางไม่ได้ปิดบังกันนะคะแต่แฟนเพจจะบอกอุ้ยทำไมเจ้าก็ถูกบ่อยแท้ที่รักขาต้องสี่สูตรอะซื้อทุกหางยังไงก็ถูกอะ เอาอาจารย์แค่คิดอย่างนี้อะนะคะที่รักนะคะอ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูชุดสามตัวเลขหามสามตัว อันนี้จะซื้อชะซื้อได้ทั้งสามตัวข้างหน้าและสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่ค่ะนะเริ่มต้นที่สี่ศูนย์สี่ ทูบรหัสอะไรคะอ๋ออาจารย์ชัดไม่ได้ขึ้นรหัสให้เหรอคะทูบรหัสทอทงเก้าเก้าค่ะเก้าสิบเก้าบาทค่ะซื้อทูบอันนี้ก็ยังแถมเลขทูบที่จุดไปแต่ว่าจะปล่อย ซี เอฟ วันนี้ที่แถมเลขทูบจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายนะคะนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวไม่ทันนะคะส่วนใครที่อยากได้สินค้าเดี๋ยวอาจารย์แค่ให้อาจารย์ชัดขึ้นรหัสให้ตรงนี้ใครที่อยาก ซี เอฟ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าต่างหูนะคะ อ่ะ F ต่างหูไปแล้วเดี๋ยวรอนิดนึงวันนี้มีลิฟต์ไหมมีจ้ะพี่จ๋าวันนี้มีลิฟต์นะคะนะคะ น้ำพริกปลาร้าผัดอร่อยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะอ่ะ พี่สุดสวัสดิ์บอกเข้าผิดมาสามรอบแล้วนะเพิ่งเข้าเพจถูก <laughs> ดีใจด้วยค่ะพี่จ๋าเราก็หากันจนเจอนะคะนะ
เอฟได้เลยครับวันนี้ใครจะเอา
อ่าใครจะเอาอะไรนะคะวันสุดท้ายและวันสุดท้ายของการที่จะได้แถมใบทูบที่ปริ้นที่ถ่ายเขาเรียกว่าที่พิมพ์ให้ฟรีเนี่ยไปนะคะนะแล้วใครที่ฟังอาจารย์แค่อยู่นี้ชุดสามตัวสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ นะสามหกเก้าแต่สามหกเก้านี่น่ากลัวอย่างหนึ่งเก้ามันกระดกได้ใช่ไหมคะมันจะกลับเป็นเลขหามได้ทันทีเลยมันจะเป็นหกสามหกหรือเก้าสามเก้าได้ทันทีเลยที่ราคานะคะนะคะอ่า นะคะอ่าแล้วใครที่บอกว่าเลขหามที่อาจารย์แค่ชอบที่สุดในชุดสามตัวคือ เก้าห้าเก้า ระวังมันกระดกเป็นหกห้าหกนะเก้าห้าเก้าระวังมันกระดกเป็นหกห้าหกนะคะที่รักค่ะนะคะเน้นให้คือสี่ศูนย์สี่และก็เก้าห้าเก้าค่ะ นะชุดสามตัวที่ซื้อถ้าได้ทั้งสามตัวข้างหน้าลอตเตอรี่และสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่นะที่รักนะคะนะอ่าพี่จ๋านะคะอ้าวต่อไปค่ะทันไหมจ๊ะถ้าทันจะไปสรุปสามตัวเด่นให้เลยจะได้บอกเลขสาม สามตัวปัจจุบันทันด่วนนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะได้ได้ไหมพี่ๆทันไหมคะ ทันไหมเอ่ยชอบน้ำพริกผัดมากอร่อยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะ เบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลขสองจ้าที่รักค่ะเบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลขสองนะค่ะนะคะ เบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลขสองน้ำพริกอร่อยทุกอย่างขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะทำให้ครบเก้าสูตรจริงๆตั้งใจทำสิบสองสูตรแต่ว่าตอนนี้ให้ครบเก้าสูตรก่อนแฟนเพจบอกโอ้ยกินเจแล้วยังไม่เห็นน้ำพริกเจเลยนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยคนสวยไม่ค่อยว่างเลยที่รักค่ะนะคะบอใบไม้เลขสองค่ะนะเบี้ยแก้แก้ไสยศาสตร์มนต์ดำใบยาสั่งลมเพลมพัดนะคะนะแต่ว่าแฟนเพจบอกไม่บอกอาจารย์เข้อย่างนั้นนะคะแก้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี้ยแฟนเพจบอกไม่ใช่อาจารย์สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตแก้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตหนูแล้วเนี่ยหนูมีแต่โชคลาภบางคน ซี เอฟ ยี่สิบตัวบางคน ซี เอฟ หลายตัวมากๆเลยพี่จ๋าแหวนใบมะกอกให้พิมพ์วอแหวนเลขหกค่ะเท่ากับหนึ่ง นะพี่เดือนเพ็ญจ๋าพิมพ์วอแหวน เลขหกเท่ากับหนึ่งนะที่รักนะคะนะทันนะถ้าทันอาจารย์เข้ไปต่อเลยนะที่รักนะคะต่อไปเป็นสามตัวเด่น สามตัวเด่นนะคะรักพี่ๆทุกคนเช่นกันค่ะ นะเน้นให้คือนะสามตัวเด่นนะ อ่าเป็นเลขที่เน้นซื้อเฉพาะสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่นะคะสามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่เลยนะคะ สามห้าแปด สามห้าแปดทันไหมที่รักทันไหม สามห้าแปดนะคะ สองเจ็ดหกระวังกระดกเป็นสองเจ็ดเก้าเด้อที่รักเด้อนะคะแล้วก็สี่เก้าสอง สี่เก้าสองนะคะนะอ่ะสี่สามหางนี้นะคะอาจารย์เข้เน้นให้คือสองเจ็ดหก ระวังกระดกเป็นสองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้านี่เป็นเลขที่ไปจองรถมานะคะนะส่วนสี่เก้าสองเป็นอีกหางหนึ่งที่ชอบค่ะอ่า นะทันไหม